ตลอดครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับศึกหกสิบปี กรมกำลังพลทหารอากาศ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กำปั้นสถานโลกนะครับ
มาชมกันเลยนะครับคู่เอกระหว่าง ศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยนะครับแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู ซี เอเชียพบกับทางด้านผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์อัลวินเบียส สำหรับศรีสะเกษนี่ก็เป็นเจ้าของแชมป์โลกเป็นเด็กจากศรีสะเกษนี่เองนะครับแล้วก็เป็นความหวังของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ ในการที่จะชิงแชมป์โลกกับ ผู้ชนะระหว่างโยตะซาโตะกับทางด้านเรียวอากาโฮที่จะชกกันในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้และผู้ท้าชิงนี่บอกเลยนะครับคุณเชื้อชายไม่เคยแพ้ใครครับไร้พ่ายชนะรวดสิบสามอายุยี่สิบสี่ มาจากมะนิลา
ก็
เป็นมวยสร้างแล้วก็เป็นแชมป์ของเกาะมินดาเนานะครับเป็นคนบ้านเดียวกับแมนนี่ปาเกียวครับเกิดที่เยเนอเรลซันโตซิตี้นั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับ ศรีสะเกษนั้นถือว่าเป็นดาวรุ่งกำลังจรัสแสงขึ้นมา หมัดหน้าหมัดหลังนี่ครบเครื่องนะครับ ยังเหมือนเดิมครับยกแรกถ้าน็อกได้นายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์จากเสือสิบเอ็ดตัวอีก ห้าพัน บาทวันนี้ต้องขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนคุณพิชัยกิติธิ เอ ไอ เอ เอฟ วี แบตเตอรี่ครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ แกนแอนแกนสปอร์ตกรุ๊ปโมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างและก็ใบ ตัดเหล็กพญาแรดนะครับโดยคุณสมชายมานะวิทยาการครับ ดับเบิลเอครับ นีเวียฟอร์เมน ยาดมตาโปรยเซียนโรงพยาบาลบีแคร์ เมดิคอนเซ็นเตอร์ครับ
มาดูครับว่านักมวยตะกล็อกรายนี้นี่จะเก่งจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเพราะว่าสิบสามไฟต์นี่ไม่เคยแพ้ใครครับชนะรวดและเป็นแชมป์ของเกาะมินดาเนานะครับในรุ่นฟลายเวทด้วย ข้อสำคัญเป็นคนบ้านเดียวกับปาเกียวครับ
ครับ ฟิลิปปินส์นั้นถือว่ามีดาวรุ่งที่กำลังร้อนแรงขึ้นมาหลากหลายนะครับแสวงทวีคูณครับกรรมการผู้ชี้ขาดอ้าว
อ้าว
อ้าวแล้วครับแตกเส้นแล้วครับโอ้นี่แหละครับหางคิ้วซ้ายของศรีสะเกษครับคุณสัญชัย
โอ้โห
เป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่ครับ
ตัดคะแนนนะครับแสวงทวีคูณ โอ้มันมีตำหนิซะแล้วครับยกแรกด้วยครับคุณสัญชัยจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าติดตามให้กำลังใจกันครับ
ที่แน่เนี่ยคนที่โขกเนี่ยต้องโดนตัดคะแนนนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือเปล่าเพราะว่าเป็นกติกามาแต่ตอนนี้ครับแรงมากก็สนุกเลยครับตอนนี้ ศรีสะเกษเราก็พะวงแผลแตกเหมือนกันนะครับ แหมดูครับเอาวิน เอาละครับวัดกันไปเลย
สนุกเลยนะครับ อ้าวครับเสียงเชียร์มาแล้วครับน้องๆจาก นอสกรุงเทพ ลุยแล้วครับศรีสะเกษ จิ้มท้องจิ้มหน้า ปลายยกแรก
ที่แน่ๆ
อุ้ยซ้ายกระแทกครับ
ที่แน่คุณเชื้อชายของเรานี่ยกแรกได้เปรียบ้อ้าวเอาอีกแล้วครับ
โอ ยอ้าว
โอ้โห
อ้าว ได้กันคนละโขกครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าครับจังหวะที่ใส่กันแบบหนักๆครับยกแรกดูจังหวะไหนครับโอ้ยช็อตนี้นี่เองครับ ต่างคนต่างพุ่งก้มลงไปครับซ้ายหางคิ้วเราแตกเลยครับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยแล้วหลังจากนั้นครับ โดนโขกคืนเหมือนกันครับจังหวะต่างคนต่างถลำนะครับ
ยกที่สองแล้วนะครับ ศึกหกสิบปีกำลัง พลทหารอากาศเอ็มร้อยสิบบ้านสลอกนะครับ เอาแล้วครับ มาสนุกเลยตอนนี้เพราะว่า ยกแรกนี่ อาวินเบียสนี่โดนตัดคะแนนด้วย จะแตกด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวดูสักนิดครับ
ขอบคุณมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจสะพานใหม่นนทบุรี วี บี Hotel ครับนครศรีธรรมราชไปนครนอนทุ่งสงพัก วี บี Hotel ลุ้นกันต่อครับยกที่สอง
ด้านศรีสะเกษเดินลุกไล่เลยนะครับมาตัดลำตัว อาวินเบียสยังไม่ยอมครับ แหม่ลุยเน้นเป้าใหญ่แล้วนะครับด้านศรีสะเกษ เลือดก็เข้าตาอยู่ด้วยเอ้า มา เอาเลยครับแหม่ตอนนี้ติดมุมอับแล้ว ภายในสี่ยกนี้ถ้าเกิดว่าชกต่อไปได้นะครับคุณเชื้อชายก็จะเป็นการเสมอ
ก็ต้องดูนะครับเรื่องของบาดแผล จะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าบนเวที แสวงทวีคูณนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดโอ้ยเอาแล้วครับ แม่นขึ้นครับศรีสะเกษเอาครับโดนเต็มๆเหมือนกันครับทางด้านของอาริน โอ้
อ้าว โอ้โห
ยิงก็คู่หัวใจครับ นี่นะครับเมื่อวานนี่คุมน้ำหนักลดน้ำหนักนานพอสมควรคุณราชัย
ครับ เมื่อวานนี้ลดน้ำหนักเยอะมากเลยนะครับหกปอนด์เลยทีเดียวสำหรับ
ไหวหรือเปล่าครับ
ทางด้านอาวินเบียส มานี้ลำตัวก็โอ้
โอ้ โบกมือลาเลยครับแสวงทวีคูณนี่นะครับ
เรียบร้อยเลยครับ
เหมือนกับศรีสะเกษจะรู้ครับว่าคู่ต่อสู้นั้นลดน้ำหนักเยอะครับ
ครับ
พะวงก่อนครับต่อยให้หน้าพะวงท้องเปิดครับ ดูครับช้าๆชัดๆครับ เล่นบนก่อนครับพอล่างเปิดลงล่างเลยครับนี่ครับรบกวนใบหน้าไปตลอดครับโอ้โหทีเดียวครับ
โอ้ย หมัดเดียวครับ
ตัดขั้วหัวใจเลยครับ อีกช็อตหนึ่งครับดูครับ สายกระแทกนำไปก่อนครับหัวเดียวครับซี่โครงซี่อ่อนซี่สุดท้ายด้วย
โอ้โห แพ้จนได้นะครับอาวินเบียส
โอ้โหไข่ฟันยางเลยครับเราไปพักชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาบรรยากาศสดๆที่
ชมครับกลับมาที่บนเวทีครับใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบเอ็ดวินาทีของยกที่สองครับเทคนิคน็อกเอาท์กับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัย แล้วโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้ากรมครับพลอากาศตรียันยงคันธสรท่านรองเจ้ากรมนะครับสองท่านด้วยกันนะครับ นาวาอากาศเอกวีรพงษ์นินจินดาและคุณถาวรชมสาครนะครับคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยครับวันนี้ใช้เวลาเพียง หนึ่งนาทีเศษๆของยกที่สองเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ และลำดับต่อไปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักชกชาวไทย